การช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ที่ผ่านมาครับต้องยอมรับนะครับว่าไทยยังคงมีอุปสรรคสำคัญในเรื่องของภาษาและการสื่อสารอันเป็นผลกระทบต่อสิทธิหลายประการของผู้เสียหายและทำให้การทำงานนั้นต้องล่าช้ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับจึงจัดโครงการฝึกอบรมล่ามเพื่อหวังที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและจำนวนล่ามที่ขาดแคลนเพิ่มขึ้นติดตามรายงานจากคุณเฉลิมสิริหนูดี
โครงการฝึกอบรมล่ามเพื่อการคุ้มครองสวัสดิภาพผู้ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ ถือเป็นโครงการเร่งด่วนในการแก้ปัญหาข้อจำกัดทางด้านการสื่อสาร ในการให้ความช่วยเหลือคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหาย ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ร่วมกับองค์กรต่างประเทศ เพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือ ไอ โอ เอ็ม ของประเทศสหรัฐอเมริกา จัดอบรมล่ามภาษาเพื่อคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ในประเทศไทย โดยการฝึกอบรมล่ามครั้งนี้ถือเป็นการดำเนินงานที่สอดคล้องตามแผนปฏิบัติการมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของภาครัฐ โดยบุคลากรล่ามแปลภาษาที่เข้าอบรมครั้งนี้มีจำนวน หกสิบ คน ซึ่งเป็นบุคลากรล่ามชาวต่างชาติที่ยังไม่เคยผ่านการฝึกอบรมของกระทรวง เน้นการแปลภาษาโรฮิงจา บังคลาเทศ อาหรับ และลาวขมุ เนื่องจากเป็นภาษาที่กำลังขาดแคลนมีผู้เสียหายจากกระบวนการค้ามนุษย์เดินทางเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากที่ไม่สามารถสื่อสารภาษาเหล่านี้ได้ ซึ่งอยู่ในความดูแลของทางกระทรวง ซึ่งการอบรมครั้งนี้จะเน้นการให้ความรู้ด้านกฎหมาย ศัพท์เฉพาะในการสื่อสาร ตลอดจนจริยธรรมและความซื่อสัตย์ในการสื่อสาร
เราอบรมคนที่เขารู้ภาษาอยู่แล้ว คือพวกนี้จะรู้ภาษาโรฮิงญารู้ภาษา อาหรับนะฮะรู้ภาษาบังคลาเทศอยู่แล้วเนี่ยแต่เรานำนำพวกเหล่านี้มาเป็นเครือข่าย ก่อนที่จะเป็นเครือข่ายในการที่จะไปช่วยเหลือของกระทรวงเราเนี่ยนะฮะเราก็จะมาฝึก ในเรื่องของจรรยาบรรณการเป็นล่าม นะครับในเรื่องของ ภาษาในด้านที่เป็นของกฎหมายเกี่ยวกับค้ามนุษย์นะครับแล้วศัพท์เฉพาะอะไรต่างๆซึ่งเขาอาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องนี้เขาอาจจะแปลภาษาได้แต่อาจจะสื่อในเรื่องศัพท์เทคนิคอะไรก็ยังไม่ได้นะครับแล้วเราก็จะเน้นเรื่องของความซื่อสัตย์ในการแปลนะครับในเรื่องของเครือข่ายเขาจะได้ติดต่อประสานกันเวลาช่วยเหลือกันเวลาติดขัดตรงไหนในการแปลต่างๆครับ
นอกจากนี้ยังได้ประสานงานร่วมกับบุคลากรผู้เชี่ยวชาญจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้ด้วย ด้านล่ามชาวต่างชาติที่เข้าร่วมโครงการนี้ต่างมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ โดยเฉพาะการใช้ภาษาในการสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจและช่วยแก้ปัญหา โดยเฉพาะในด้านกฎหมาย
การช่วยเหลือเขาก็มีมีเราก็สามารถช่วยได้เยอะแบบอย่างอ่ะเราก็รู้กฎหมายแหละเพราะว่า เหยื่อที่เราเข้าไปนั้นเขาก็ไม่รู้กฎหมายอะไรเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ที่ล่ามแปลภาษาเราก็สามารถปรึกษากับเขาได้ช่วยเขาแต่งการแปลภาษา
หนูต้องการรู้ว่าพวกเขาอ่ะ ต้องการอะไรต้องการจะสื่ออะไรให้เรารู้ซึ่งบางทีอ่ะล่ามบางคนอ่ะก็ใช้หน้าที่ของตัวเองไม่ได้เต็มที่ใช่ไหมคะซึ่งหนูและมีเพื่อนๆอีกหลายๆคนอ่ะก็อยากรู้ถึงความต้องการและอยากช่วยเหลือจริงๆอะค่ะ
การฝึกอบรมครั้งนี้ รัฐต้องการเพิ่มจำนวนล่าม เสริมทักษะในการเป็นล่ามที่ดี ปลูกฝังจรรยาบรรณล่าม และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ บทบาทหน้าที่ของล่าม ในกระบวนการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงาน เพิ่มทักษะในการแปลอย่างถูกต้อง และขยายเครือข่ายการให้บริการล่ามแปลภาษาสำหรับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ รวมถึงการพัฒนาแผนในการพัฒนาศักยภาพของล่ามเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานในอนาคตต่อไป